ทุกวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ย สอนให้แต่คนโง่ สอนแต่ความเคลิบเคลิ้มให้ไปสวรรค์ ยิ่งโง่เท่าไหร่ยิ่งหลอกง่ายอ่ะ มีพระองค์หนึ่งที่มาอยู่กับหลวงตาเนี่ย เขาได้ลูกแก้วมาคือลูกแก้วสารพัดนึก แล้วก็มีลูกศิษย์ท่านมาขอซื้อ ท่านจะให้บูชา500ท่านตั้งราคาไว้ลูกศิษย์ก็มาถามต่อว่า300ได้ไหมครับ ไม่ได้อันนี้แก้วอวิเศษหายากมาก หลวงตาก็เลยถามว่ามันบ้าทั้งคนขายและคนซื้อ จริงไหม ถ้ามึงมีแก้วสารพัดนึกขนาดนั้นได้มึงจะขายไปทำอะไรอ่ะ เพราะเราหลงเชื่อเราคิดว่ามันจะได้มาง่ายๆเพราะหลงไปเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นไหม มันตรงกันข้ามกับศาสนาพุทธนะถ้าไปเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอนกันดีนะทำบุญอย่างนั้นได้อย่างนี้อย่างนั้นโอ้ ทุกวันนี้มันหลงอ่ะไม่ใช่ศรัทธามันหลงไปกลายเป็นหลงจริงๆจะพูดถึงทานนี่ก็เป็นแค่จาคะเป็นแค่การสละเพื่อจะทำลายความเห็นแก่ตัวเพื่อจะเข้าไปสู่ตัวนี้เป็นบันไดตัวหนึ่งที่จะเข้าไปสู่มรรคสู่ผลได้ไม่ใช่ธรรมดานะทานเนี่ยถ้าทานให้มันถูกต้อง กูไม่กลัวหรอก กูไม่กลัวลูกศิษย์โกรธหรอกกูกลัวลูกศิษย์กูโง่ อย่างโง่